สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาอัปเดตเกี่ยวกับมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท ผมเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้นะครับในช่วงที่ผมอัพคลิปนี้ลงไป หลายท่านยังไม่ได้หลับไม่ได้นอน หลายท่านยังคอยตั้งหน้าตั้งตา รอลุ้นสถานะของตัวเองจะเปลี่ยนจากเหลืองเป็นเขียวหรือไม่ ตามคำแถลงของโฆษกกระทรวงการคลังว่าในช่วงวันที่ สิบสอง นี้กลุ่มที่จะได้รับการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาท รวดเดียว สอง เดือนควบ รวมจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นคือกลุ่มที่มีสถานะสีเขียวและกลุ่มที่มีสถานะสีเหลืองซึ่งมีการแก้ไขบัญชีนั่นเอง ซึ่ง ตามภาพนะครับตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆระบบไม่อยู่ในช่วงเวลาให้บริการ เพราะฉะนั้นทุกท่านไม่สามารถจะเข้าไปเช็คสถานะได้ตอนนี้ได้แต่ใจจดใจจ่อ เช็ค ว่าเงินจะเข้าบัญชีของตัวเองหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ต้องเช็คนะครับ พักผ่อนงีบ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวหลังเวลา ตีหนึ่งสิบนาทีเป็นต้นไปนั่นแหละครับ แต่ละธนาคารก็จะเริ่มทยอยโอนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีโดยทั่วกัน ส่วนคลิปนี้ผมนำ คอมเมนต์จากแฟนข่าวนะครับ ใต้คลิปเนี่ยเอามาเป็นวิทยาทานให้กับ แฟนๆช่องข่าวนะครับ ได้รับรู้รับทราบความคืบหน้าว่าสถานการณ์ ต่อไปนี้เป็นสถานการณ์ที่เริ่มใกล้จะได้รับการดูแลและเอาใจใส่ด้วยการโอนเงินจ่ายแล้วนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นสถานะอะไรครับ สถานะของแฟน ข่าวท่านนี้นะครับ บอกว่าของผมสีเขียวแต่โอนเงินไม่สำเร็จเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม มีข้อความมาให้ไปผูกพร้อมเพย์ผูกเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับหมายถึง แปด พฤษภาคมที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมเนี่ยก็ยังสีเขียวอยู่ ผมจะได้รับเงินวันไหนนะครับ ผมก็ตอบ คอมเมนต์ไปนะครับ ในทำนองว่าคงจะระบุวันให้ที่แน่ชัดไม่ได้นะครับ ให้มารอลุ้นเอาในสัปดาห์นี้นะครับ ตามที่โฆษกกระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้ และหลังจากนั้นนะครับมาถึงวันนี้ นะครับ ในช่วง ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ย แฟนข่าวท่านเดิมครับ ได้มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผมได้เข้าไปเช็คสถานะตอน สี่ทุ่ม นะครับ มีการเพิ่มตารางการโอนเงิน จะโอนเงินให้ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาว่าแปลว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้จะโอนเงินให้หมด สำหรับสถานะสีเหลือง นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ ทั้งผมเองนะครับแล้วก็ช่องข่าวหลายๆช่องรวมถึงคุณพี่ท่านนี้นะครับแฟนช่องข่าวที่ได้คอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามาเนี่ย ก็สอดคล้องกับคำแถลงการของโฆษกกระทรวงการคลังนะครับนายลวรณแสงสนิทที่ได้แถลงการเอาไว้ว่า กลุ่มที่อยู่ในสถานะสีเขียวใหม่และกลุ่มที่อยู่ในสถานะตรวจสอบ วิธีและข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเนี่ยนะครับ หากท่านไม่ได้รับการโอนเงินในวันที่สิบสองนี้กระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการและเคลียร์ทุกคนให้หมด ภายในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เรียกว่าไล่ไปตั้งแต่คืนนี้นะครับช่วงที่ผมอัพคลิปนี้คือเข้าวันใหม่แล้วนะครับหลังเที่ยงคืนเวลาสากลคือวันใหม่ก็คืออังคารที่สิบสองพุธที่สิบสามพฤหัสที่สิบสี่และศุกร์ที่สิบห้า กลุ่มสถานะสีเขียวใหม่และ คนที่ มีการแก้ไขบัญชีคือสถานะเครื่องหมายถูกสีเหลืองจะได้รับการเคลียร์ให้จบ ภายในสัปดาห์นี้เพราะนั้นใครที่ไม่ได้รับคืนนี้ก็อดใจรอนิดนึงนะครับเชื่อว่ากระทรวงการคลังจะต้องทำตามที่สัญญาเอาไว้มิฉะนั้น ก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ในส่วนของกลุ่มทบทวนสิทธิ์ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ท่านคงจะต้องทำใจนะครับว่าจะต้องไปรอลุ้นในสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมและต้นเดือนมิถุนายนแล้วก็หวังว่าท่านจะได้รอรับแบบรวดเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สาม เดือนรวด นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Anews Time คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนโชคดีได้รับเงินเยียวยาโดยทั่วกันสวัสดีครับ